วันนี้อากาศดีจังเลยค่ะเด็กๆ ลมเย็นเย็นค่ะ มาค่ะ เราจะมาอ่านหนังสือกันนะคะ เด็กๆหยิบหนังสือวิทยาศาสตร์เล่มนี้ขึ้นมาค่ะ นี่เลย มานะคะ นี่ หยิบมาแล้วเปิดค่ะ เปิดหนังสือจ้ะ เปิดไปที่หน้า 12 นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านเรื่องสัตว์กันค่ะ เนี่ยค่ะ เปิดที่หน้า 12 นี้นะคะ เปิดแล้วทำอะไรนะ ทำอะไรนะคะ ชี้ค่ะ ใช้มือชี้นะคะ อ่านตามคุณครู สออะตวกลันสัตว์ นออำนำไม่โทน้ำ คอเอะมอเค็ม สัตว์น้ำเค็ม คออือคือ นะคะ ขออนุญาตค่ะคุณครู เปิดออกดีกว่า สออะ ตวกรันสัตว์ ทออีทีเมฆที่ ออาอา สออะยอใส อยอูยูไม่เอกยู นอไอใน นออำนำไม่โทน้ำ คอเอะมอเค็ม สัตว์ที่อาศัยอยู่ในน้ำเค็ม หอรออือหรือ นออำนำไม่โทน้ำ ทออะทะ ตอเอเล หรือน้ำทะเล อ่านใหม่รอบนึงนะคะ สัตว์น้ำเค็ม คือ สัตว์ที่อาศัยอยู่ในน้ำเค็ม หรือน้ำทะเล เรามาดูนะคะ ว่ามันมีอะไรบ้าง นี่เด็กๆเห็นแล้วใช่ไหมคะ มีหลายอย่าง แต่เราข้ามมานี่ก่อนค่ะ ข้ามมาดูตรงนี้ก่อนค่ะ อ่านตามคุณครูเหมือนเดิมนะคะ ดอไอไดไม่โทได้ กอแอแกไม่แก่ ได้แก่ กออุงอกุงไม่โทกุ้ง หออยหอย คอรอแองอแครง หอยแครง ปออูปู มออามาไม่โทม้า ปูม้า ปอลออาปลา ทออูทู ปลาทู ปอลออาปลา หอมออึกอหมึก ปลาหมึก อ่านใหม่อีกรอบนะคะ ได้แก่ กุ้ง หอยแครง ปูม้า ปลาทู ปลาหมึก เอ๊ะ นี่คืออะไรนะคะ กุ้งค่ะ แล้วนี่ล่ะคะ ปลาหมึก ตัวนี้ค่ะ หอยแครงใครเห็นปลาทูบ้างคะปลาทูอยู่ตรงไหนเอ่ย นี่ใช่ไหมคะใครเห็นปูคะ ใครเห็นปูม้านี่ปูม้าอยู่ตรงนี้เลย ในหน้านี้นะคะเขาบอกเด็กๆว่าสัตว์น้ำเค็มคือสัตว์ที่อาศัยอยู่ตรงไหนนะคะ อยู่ในทะเลนั่นเองนะคะในนี้เป็นเพียงแค่ยกตัวอย่างเอ๊ะคุณครูอยากรู้ว่าเด็กๆรู้จักอีกไหมคะนอกจากกุ้งปลาหมึก ปลาทูปูม้าหอยแครงแล้วมีอะไรอีกไหมนะที่อยู่ในน้ำทะเล มีอะไรนะคะโอ้โหเก่งมากเลยค่ะเดี๋ยวเรามาฝึกทบทวนอ่านกันอยู่ที่บ้านกันนะคะ หลังจากที่เด็กอ่านแล้วเด็กๆจำได้ใช่ไหมเมื่อกี้คุยกับคุณครูแล้วเด็กๆตอบได้จริงไหมนะ ตอบได้จริงหรือเปล่าเอ่ยเรามีนี่เลยค่ะ เอาแบบฝึกหัดขึ้นมาเราจะทำแบบฝึกหัดกันเด็กๆไปหยิบมานะคะ หยิบแบบฝึกหัดมาค่ะ พัฒนาอัจฉริยะ QS ของเราค่ะ หยิบมาเลย หยิบมาแล้วเปิดไปที่หน้า 22 ค่ะ เลข 2 กับเลข 2 นี้นะคะ ในนี้อ่านว่าสัตว์ในทะเล นี่นะคะสัตว์ในทะเลนะคะ คุณครูบอกกับ นักเรียนว่า ทะเลเป็นแหล่งน้ำเค็ม ที่มีสัตว์หลากหลายชนิดอาศัยอยู่ เด็กๆคิดว่าในทะเลมีสัตว์ชนิดใดบ้างคะ อะไรบ้างนะคะ โอ้โหตอบกันใหญ่เลยเก่งมากๆค่ะคราวนี้เรามาดูคำสั่งค่ะลูก คำสั่งบอกให้หนูสังเกตภาพสัตว์ชนิดต่างๆและเขียนวงกลมล้อมรอบภาพสัตว์ ที่อาศัยอยู่ในทะเล ในคำสั่งบอกว่าสังเกตภาพสัตว์ชนิดต่างๆแล้วก็เขียนวงกลมล้อมรอบภาพสัตว์ที่อาศัยอยู่ในทะเลแสดงว่าในนี้เขามีสัตว์เยอะเลยค่ะมีสัตว์มากมายหลายชนิดนะคะ อันที่หนึ่งให้เด็กๆสังเกตภาพสัตว์สังเกตแล้วบอกคุณครู นี่คืออะไรเอ่ย อะไรคะ อะไรนะ สิงโตทะเลหรือเปล่านะ อ้าวไม่ใช่เหรอคะปลาโลมาอ๋อตัวนี้นะคะ หอยทาก ปลาหมึก นี่อะไรเอ่ย อะไรนะนกหรือเปล่าคะ ใช่นกไหมเอ่ย หรือว่าเพนกวินแต่เพนกวินน่าจะเป็นสีน้ำเงินเนาะ อันนี้คุณครูคิดว่าเป็นนกดีกว่า ตัวนี้เป็นนกนะคะอันนี้นะ shark ปลาอะไรคะ ฉลาม ส่วนตัวนี้คือ กระรอกค่ะนี่คือ วาฬหรือปลาวาฬนะคะอันนี้คือวาฬนะคะ เอ๊ะวาฬหรือโลมานะ วาฬเนาะวาฬตัวนี้คะ กระต่ายแล้วก็ นีโม่ปลานีโม่นั่นเองนะคะ คำสั่งบอกให้วงกลมอะไรนะคะสัตว์ที่อาศัยอยู่ในทะเลอ๋อเด็กๆต้องรู้แน่ๆเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง วงกลมเองเลยค่ะ อะไรบ้างนะที่อยู่ในทะเลทะเลคือน้ำเค็มนะคะไหนที่อยู่ในน้ำเค็ม ตัวนี้ใช่ไหม ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สาม สี่ นีโม่ด้วยไหมคะ ใช่ค่ะนีโม่ด้วยนะคะ นั่นแหละค่ะเสร็จแล้วใช่ไหมคะเสร็จเร็วเลยครูแอนก็เสร็จเหมือนกันละค่ะ รอดูผลงานเอามาอวดเพื่อนด้วยนะคะ ว้าอากาศดีจังเลยเอนตัวตรงนี้ได้ไหมนะอ๋อไม่ได้ขอโทษค่ะบ๊ายบายค่ะเด็กๆ